กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนที่สร้างโอกาสให้สตรีได้นำเงินทุนมาสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ช่วยพัฒนาศักยภาพและเครือข่ายสตรี เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างเข้มแข็ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จังหวัดชลบุรี เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับสนับสนุนเงินทุนให้แก่กลุ่มสตรีในทุกพื้นที่ของจังหวัด สร้างกลุ่มสตรีที่ประสบความสำเร็จ สามารถหาเงินเลี้ยงชีพตนเองได้ มีชีวิตที่ดีและมีอาชีพที่ยั่งยืน กมลคาเฟ่ ร้านนมเล็กๆ น่ารักในจังหวัดชลบุรี ก่อตั้งโดยนางสาวกมลวรรณแก้วซิม เดิมทีร้านตั้งอยู่บริเวณมหาวิทยาลัยบูรพา และได้ย้ายมาที่บริเวณหลังโรงเรียนสารสาสน์วิเทศ จังหวัดชลบุรี กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นผู้ปกครอง จึงต้องการที่นั่งสำหรับรอรับบุตรหลาน ทางร้านจึงขอกู้เงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดชลบุรี มาทำที่นั่งในร้าน และขยายร้านให้รองรับลูกค้าได้มากขึ้น จนปัจจุบันร้านกมลคาเฟ่เป็นที่รู้จักมากขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวันเพ็ญจันทร์แจ่มศรีนะคะ เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ ตอนแรกนะคะ ดิฉันมีร้านอยู่ที่บางแสน ขายอยู่ที่ม.บูรพา พอดีว่ามาเจอตรงนี้ใกล้บ้าน แล้วก็ได้ไปประชุมมานะคะ พอดีว่าทางพัฒนาชุมชนเขามาประชาสัมพันธ์เรื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยให้กู้ดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปี ซึ่งเรามองดูแล้วว่ามันดอกเบี้ยมันถูกมากเลย ในการเขียนโครงการค่ะ ซึ่งดูแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไร ก็เลย เขียนโครงการแล้วก็ขอขอไป เดิมทีนะคะ ตอนที่มาเห็นร้านเนี้ยเขามีร้านกาแฟเดิมอยู่แล้ว เป็นเคาน์เตอร์เปิดโล่ง แล้วเราก็เลยมองว่าถ้าเราทำเป็นร้านที่แบบเป็นร้านห้องกาแฟอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะดีก็เลยเขียนโครงการ ขอกั้นห้องขอซื้ออุปกรณ์เพื่อทำให้เป็นห้องเป็นร้านกาแฟค่ะ พอได้เงินมาจากกองทุนเนี่ย ก็มาทำเป็นห้องกระจกติดฝ้าติดแอร์ แล้วก็ซื้อเครื่องกาแฟใหม่ ค่ะ ก็ใช้เงินตามโครงการที่เขียนไปเลยอะค่ะ ที่เดิมร้านมุมนมสาขาแรกนี่อยู่ที่บางแสนจะมีแค่เมนูนม แต่นี้เรามีกาแฟสดเพิ่มค่ะ แล้วก็มีเมนูโทสต์ขนมปังค่ะ แล้วก็ โรตีอะไรเงี้ยค่ะ หลากหลายให้เด็กเด็กตอนเย็นๆเด็กจะเข้ามาใช้บริการเยอะ ค่ะ มันช่วงเย็นๆเนี่ยจะเต็มห้องนี้เลยค่ะ เอ่อ ตอนนี้ทางเราเองก็มีแผนที่จะขยายสาขานะคะ ก็คือได้หาที่เช่าไว้แล้ว ใกล้ๆกับที่เนี่ยค่ะ เอ่อ จะทำเป็นร้าน สาขาเพิ่มอะค่ะ สำหรับสตรีทุกท่านเลยนะคะ ที่สนใจจะทำธุรกิจนะคะ ทุกธุรกิจเลยค่ะ ลองดูนะคะ ปรึกษาพัฒนาชุมชนได้เลยค่ะ ทุกพื้นที่เลยนะคะ เปิดกว้างนะคะ ได้ทุกอาชีพเลยค่ะ ลองปรึกษาดูนะคะค่ะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แสดงให้เห็นถึงพลังการขับเคลื่อนของกลุ่มสตรี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดการพัฒนากลุ่มสตรี สร้างภาวะผู้นำ พัฒนาองค์ความรู้ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านสังคมให้แก่สตรีและองค์กรของสตรี ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทุนได้เล็งเห็น และเป็นวัตถุประสงค์หลักในการดำเนินงานเพื่อมอบโอกาสให้กับสตรีที่มีความสามารถทั่วประเทศ และร่วมเดินหน้าพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ ด้านองค์ความรู้ ด้านอาชีพ นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สร้างความเจริญก้าวหน้า และสร้างความยั่งยืนสืบไป